ดวงจิตของพวกเรานั้น ที่ตกเป็นทาส แห่งอารมณ์กามคุณทั้งหลาย เป็นเพราะว่า เราติดอยู่ในหลง เพราะเมื่อไรที่เราหลง เราจะไม่รู้ตัวเลยว่า สิ่งที่เราหลงไปนั้น มันเป็นดี หรือเป็นชั่ว ทางที่ให้เราเลือกเดิน กันทุกคนนั้น มีทางดี และทางชั่ว อยู่ที่ว่า ตัวของเรานั้น จะเลือกเดินเอาทางไหน ที่เราหลงทุกวันนี้ ไม่ได้หลงอะไรเลย หลงอยู่ในหนัง ตะโจ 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 แปลว่าหนัง หนังที่มันหุ้มห่อ ร่างกายอวัยวะน้อยใหญ่ ไว้ภายใน เราจึงไม่เห็น สิ่งโสโครกสกปรกทั้งปวง ว่าในร่างกาย ที่หนังเราหุ้มห่อเอาไว้นี้ ถ้ามีใครมาถลกหนังเราออก คนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย ก็ไม่มีใครที่จะน่ารัก มีแต่ความสกปรกน่าเกลียด น่ารังเกียจเป็นที่สุด ขอให้เราลองใช้ปัญญา พิจารณาดูว่า ถ้าเราถูก ถลกหนังออกไป ถามว่า ใครจะชอบเราไหม หรือว่าใครก็แล้วแต่ ที่เรารัก รักนี่หมายถึงว่า รักในด้าน อยากเอามาเป็นแฟนอยากเอามาเป็นเมีย เมื่อเรารัก ในสิ่งเหล่านั้นแล้ว เราลองพิจารณาว่า ถ้าผู้หญิงคนนั้น หรือผู้ชายคนนั้น ถูกถลกหนังออกนี้ ยังจะมีความสวย ยังจะมีความหล่ออยู่หรือเปล่า พระพุทธเจ้า จึงให้ สอนว่า ให้เราทั้งหลาย พิจารณาว่า เกสา โลมา นาขา ทันตา ตะโจ ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น เป็นของสกปรกโสโครก เป็นของที่พวกเรานั้น ต้องหมั่นทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา ก็คือผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ห้าประการนี้ ถ้าใครยก เอามาเป็น ปัญญาได้ ก็เหมือนว่า เรานั้น ได้เจริญกรรมฐาน อสุภกรรมฐาน คือพิจารณา ในร่างกายของตัวเราเองก็ดี คนอื่นก็ดี ล้วนแล้ว มีแต่ความสกปรกโสโครกด้วยกันหมดทุกคน ไม่เลือกว่าจน หรือว่ารวย พอถลกหนังออกเท่านั้นแหละ รวยจนไม่สำคัญแล้ว เพราะอวัยวะภายในทั้งหลายนั้น ที่เรา รู้อยู่แล้วว่า มันมีอะไรบ้าง และให้เรามองไปถึงข้างใน ถึงความสกปรกโสโครกทั้งหลาย ว่ามันมีอยู่จริง ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ตรัสให้เราทั้งหลาย ได้พิจารณาถึงความสกปรกนั้นเป็นของจริงหรือเปล่า ขอให้เราลองใช้ปัญญาถลกหนังตัวเราเองออกให้ได้ และลองถลกหนังคนอื่นออกให้ได้ เราจะเห็นว่าความสวยความงามนั้นไม่มีอยู่จริง